มาครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยมาตามติดชีวิตแต้มคุงเป็นเวลาทั้งหมด สาม วัน สอง คืน กับภารกิจถ่ายทำสารคดีโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวรวมไปถึงถ่ายทำเพื่อนำเสนอมุมมองที่แตกต่างของหมู่บ้าน Shuanghe หรือหมู่บ้านแม่น้ำสองเส้นครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ตรงจุดชมวิวนะครับ คือข้างหลังที่ผมเห็นที่ทุกคนกำลังได้เห็นอยู่นะครับ คือ เป็นแม่น้ำนะที่ต่อมาจาก ทางเทือกเขาด้านบนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แม่น้ำก็จะใสมากนะครับ มันมีความธรรมชาติมาก แล้ววันนี้อากาศ ที่นี่คือบอกได้เลยว่าเย็นมากครับคุณผู้ชมฮะ ก็คือแบบ สวยมาก สวยมาก นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาเห็นไกลขนาดนี้นะ เพราะปกติแล้วมาแต่หน้าหนาว อันนี้หน้าร้อนมันก็เลยจะไม่ไม่มีหิมะ แต่อากาศเย็นมากคุณผู้ชม และบอกเลยว่าธรรมชาติ ล้วนๆเลยฮะ ถึงแล้วครับโรงแรมของเราในครั้งนี้ฮะอยู่ข้างหลังผมขึ้นมา นานมากประมาณหกชั่วโมงครึ่งนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วที่พักของเราในวันนี้ ไปเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง โรงแรมที่เรามานอนกันที่นี่ครับก็สภาพถือว่าดีเลยนะฮะไม่ได้แย่นะฮะสวยงามนะครับสไตล์ loft นะเป็นบ้านเลยนะครับอย่างที่ผมพาทุกคนไปดูไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นมากนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณสิบสององศาเช้านี้เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปถ่ายงานนะครับบรรยากาศเย็นมากอากาศธรรมชาติสุดๆ
ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีชื่อว่าหมู่บ้าน Shuanghe หรือในภาษาไทยก็แปลว่าหมู่บ้านสองแม่น้ำฮะอยู่ในเมืองหนานผิงมณฑลจิ๋วจ้ายโกวครับอ่าชื่อจิ๋วจ้ายโกวมาแบบนี้หลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยจิ๋วจ้ายโกวไม่ใช่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีแม่น้ำสวยๆหรอจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของจิ๋วจ้ายโกวเนี่ยมันหมายความว่าพื้นที่ของมณฑลที่มีเมืองและหมู่บ้านมาตั้งอยู่ทั้งหมดเก้าหมู่บ้านกันนั่นเองครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีหมู่บ้าน Shuanghe แห่งนี้นั่นเอง
ตอนนี้ครับเรากำลังเริ่มกระบวนการถ่ายทำนะครับก็คือ จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในจิ๋วจ้ายโกวนั่นเองนะครับผมจริงๆทำคลิปอธิบายไว้แล้วแหละว่าที่จิ๋วจ้ายโกวเนี่ยคืออะไรยังไงกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมาให้ดูบรรยากาศการถ่ายทำข้างใน งานของเรากันครับว่าเขาถ่ายทำงานกันเป็นยังไงบ้างครับ
ซึ่งภารกิจในครั้งนี้ของเรานะครับก็คือการเข้ามาถ่ายทำสารคดีเพื่อโปรโมทสถานที่แห่งนี้เนี่ยให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมายังเฉิงตูมายังเสฉวนที่เมือง Shuanghe แบบนี้นั่นเองครับโดยหมู่บ้าน Shuanghe เนี่ยห่างจากจุดชมวิว jiuzhaigou แค่ เจ็ด กิโลเมตรครับ อดีตเนี่ยเรียกได้ว่ามีความทุรกันดารและยากจนนะครับ จนกระทั่งเนี่ยได้รับความร่วมมือจากทางรัฐบาลนะฮะทำให้สถานที่นี้เนี่ยได้เติบโตกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเรียกได้ว่ามีความน่าสนใจหลากหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติของกินวัฒนธรรมครับ วิดีโอของเราในวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมาดูกระบวนการในการถ่ายทำรวมไปถึงกิจกรรมที่เราไปเข้าร่วมนะครับ จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยก็ต้องติดตามกันด้วยนะครับ
มารับบทแสดงนำอยู่ๆก็เป็นนักท่องเที่ยวเฉยเลยนะครับ มาที่นี่เหลือเชื่อทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม
คุณยายถามว่าเดินได้ไหม
ที่ทุกคนกำลังได้เห็นอยู่นะครับ นั่นก็คือการแสดงรำพื้นบ้านของที่นี่นะครับ
และใช่ครับนี่ก็คือการแสดงการเต้นรำของชนเผ่าที่นี่นะครับก็คือไม่เชิงชนเผ่าแต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในบริเวณแห่งนี้เนี่ยเขามีประเพณีในการเต้นรอบกองไฟ ตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีครับเขามาซ้อมให้เราได้เห็นในตอนเช้า แต่ว่าตอนกลางคืนครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันดีกว่าว่าถ้าเป็นรอบกองไฟจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไงก็รอดูกันด้วยนะครับ
อะไรนะหายช่วยใช่ เหยียบไม่ใช่ ฮะ你要演吗อ่าแล้วก็เป็นอีกครั้งครับ กิจกรรมที่หลายคนมาปิ้งย่างกินกันสบายๆ ชิลๆบรรยากาศเย็นขึ้นมากนะฮะไม่ร้อนแล้วก็ชิลๆกันไปครับคุณผู้ชม
อย่างที่ผมบอกครับว่าพอตอนกลางคืนแล้วเนี่ยก็จะมีการเหมือนมาเต้นรอบกองไฟนะเหมือนลูกเสือเลย อันนี้ผมก็ยังคุยกับเพื่อนเลยนะครับว่าคล้ายๆกับลูกเสือการแสดงรอบกองไฟนะครับทุกคนก็จะออกมาเต้นกันมาร้องเพลงเป็นความสุขนะฮะสร้างความบันเทิงให้กับผู้คนในชุมชน ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเมืองแห่งนี้เลย ซึ่งเราก็เข้าร่วมในการถ่ายทำด้วยนะครับผมก็เข้าไปเต้นด้วยนี่ก็เรียกได้ว่าได้ซึมซับทั้งบรรยากาศแสนสนุกรวมไปถึงได้เห็นชีวิตของผู้คนที่อยู่ในเมืองแห่งนี้ครับ
เอาละครับ ผมจะต้องไปแสดงก่อนนะครับคุณผู้ชม เพื่อนๆทุกคนไฮไฮไปเต้นก่อนครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
拜拜，还有。
爽，
ฮะ
开心开心。
啊，开心开心， <laughs> 他们是什么的？介绍一下。
就 jiuzhaigou 当地的那一种歌舞曲，
啊
就叫它好像叫什么兰亭什么，
那就那就开始了。
但就他们弹的蛮好啊，然后我们也学得很响，就是歌唱的很响，让大家也互动的很开心。
啊，就是这样的。
วันนี้ท้องฟ้าโปร่งมาก
ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีแผนการที่จะต้องขึ้นไปบนยอดเขานะครับเพื่อไปถ่ายทำต้นไม้อีกต้นหนึ่งครับเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆอันนี้อาจจะไม่แนะนำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นมาเพราะมันสูงนะครับแต่ว่านี่คือเอกลักษณ์ของหมู่บ้านแห่งนี้นั่นคือต้นไม้คู่สามีภรรยาครับซึ่งการเดินทางขึ้นไปเนี่ยเรียกได้ว่าทุลักทุเลมากๆนะครับทุกคนเห็นไหมฮะว่าการขึ้นไปเนี่ยจำเป็นจะต้องขึ้นรถแบบนี้ครับซึ่งรถแบบนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าโทลาจีหรือรถขโมยขยะครับเอาตรงๆบ้านเราก็แปลว่ารถเก็บขยะนั่นแหละซึ่งเราต้องแบกผู้คนจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยต้องขึ้นรถแบบนี้ขึ้นไปซึ่งบอกเลยครับว่ายอดเขานี่มีความชันค่อนข้างมากเรียกได้ว่าทุลักทุเลสุดๆครับจนกว่าจะไปถึงยอดเขาเนี่ยต้องผ่านอะไรมาเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นทั้งผมเนี่ยต้องลงไปเข็นรถนะครับเพราะว่ารถมันขึ้นไม่ไหวแล้วนะครับ
นี่คือความยากลำบากของการที่เราขึ้นมาถ่ายถึงบนยอดดอย รถเอาไม่ขึ้นครับ คุณดูพื้น แต่มันดีมากนะ ธรรมชาติสวยมาก
แต่พอเราได้เห็นธรรมชาติที่สวยงามก็หายเหนื่อยเลยแหละครับ
โอเคครับ จากที่เราได้ข้อมูลมานะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะฮะ เขาชื่อว่าต้นไม้สามีภรรยา อ่ะ ผมแปลไทยให้ ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเขาบอกว่า อ่า มีรูปทรงคล้ายกับผู้ชายและผู้หญิงที่อยู่ข้างกันนะครับ แล้วก็เป็นต้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภูเขาบนนี้ด้วย ก็เลยเรียกได้ว่ามีเอกลักษณ์มากๆนะครับ เป็นตัวแทนของหมู่บ้านแห่งนี้เลยก็ว่าได้ครับ คุณผู้ชมครับ ต้นนี้นะครับ ก็คือต้น อ่า ผู้ชายนะ คุณสามี อันนั้นคือต้นของภรรยา คุณรู้ไหมว่าทำไมฮะ นั่นเป็นเพราะว่าต้นสามีเนี่ยเขามีจุดออกมานะครับ แล้วคุณภรรยาเนี่ยก็คือมีจิมมี่อยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นต้นไม้คู่สามีภรรยานั่นเอง ก็เรียกได้ว่าเป็นแฟกต์ที่น่าสนใจ ก็จริงๆตอนแรกฟังมาก็ไม่เชื่อนะ แต่ว่าอาจารย์เล่าให้ฟังจริงๆว่าเออมันก็มีความเชื่อประมาณนั้นอยู่นะฮะ ก็เลยโอเคเชื่อก็ได้ <laughs> ก็เลยนำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนั่นเองนะครับ
ซึ่งระหว่างทางที่เราขึ้นลงเขาเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นทั้งสรรพสัตว์ที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวัวแพะแกะต่างๆนะฮะก็จะเห็นตามริมเขาแบบนี้ ที่หมู่บ้าน Shuanghe แห่งนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งประเพณีวัฒนธรรมผู้คนรวมไปถึงอาหารนะครับเป็นหนึ่งในสถานที่ที่อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเที่ยวจิ๋วจ้ายโกวเนี่ยก็แนะนำให้มาพักกันที่นี่พักกันสักหนึ่งวันสองวันเนี่ยก็เรียกได้ว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับรวมไปถึงโรงแรมที่อยู่ในแถวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือของคนในหมู่บ้านนะครับคนในชุมชนเนี่ยมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างเป็นที่พักอาศัยแบบนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยให้มาเช่าอยู่ได้ในราคาที่ไม่แพงและก็เรียกว่ามีความน่ารักมากๆเลยละครับหากเพื่อนๆมีโอกาสนะครับเรียกได้ว่าอยากให้มาจริงๆ เพราะว่านอกจากที่จะมาสัมผัสถึงวัฒนธรรมประเพณีธรรมชาติแล้วเนี่ยที่เมืองแห่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีอากาศที่เย็นสบายมากๆ สามารถเที่ยวจิ๋วจ้ายโกวได้ตลอด สี่ ฤดูเลยละครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีคลิปรีวิวที่จิ๋วจ้ายโกวอีกในอนาคตก็ฝากติดตามกันกับแต้มคุง Channel ด้วยนะครับ
และวันนี้ก็คงเป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราจะมาอยู่กันที่หมู่บ้าน Shuanghe แห่งนี้นั่นเองนะครับหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่น่ารักนะครับเล็กๆอยู่ที่จิ๋วจ้ายโกวแห่งนี้นั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีอะไรที่ให้เราเนี่ยสำรวจอยู่ค่อนข้างเยอะหมู่บ้านสวยนะครับทุกอย่างเนี่ยพร้อมฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเดินทางมาเที่ยวเนี่ยเขาก็เปิดให้นะฮะเขาถึงบอกว่ายิ่งหน้าร้อนมาเที่ยวหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเย็นสบายมากๆเลยและนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปของเราทั้งหมดครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ TamKung Channel แล้วกลับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ